สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์จีจี้ที่นิสสัน D Auto Group ค่ะ วันนี้จีจี้จะพามาดูนิสสันอัลเมร่าระหว่างตัว VL และ EL ว่ามีความแตกต่างและโดดเด่นกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น EL ค่ะ EL เราจะมีไฟไฮโดรเจนให้นะคะ แต่ไม่มีไฟตัดหมอกค่ะ ไม่มีเซ็นเซอร์รอบคัน ไม่มีกล้องรอบคันนะคะ แต่เรามีระบบเตือนก่อนการชนให้ และ แอล อี ดี ตรงกระจกมองข้างค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น VL เราจะมีเป็นไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี มีกล้องรอบคันให้นะคะ มีระบบเตือนก่อนการชน และมีเซ็นเซอร์ให้อีกด้วยค่ะ ด้านข้างเป็นไฟ แอล อี ดี ตรงกระจกพับเก็บไฟฟ้าจ้า ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เราจะได้เป็น แอล อี ดี ทั้งสองรุ่นเลยค่ะ รุ่น EL เราจะให้เป็นล้อยางอะไหล่จ้า รุ่น VL นะคะ เราจะให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินค่ะ รุ่น EL จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ และหน้าจอจะเป็นแบบแมนนวล ไม่มี Apple CarPlay ไม่มี Android Auto ค่ะ และรุ่นนี้จะมีถุงลมนิรภัย สอง จุดค่ะ รุ่น VL เราจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ พร้อมทั้งเบาะสะท้อนความร้อนให้ด้วย และหน้าจอจะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ส่วนหน้าจอ ที เอฟ ที ก็เป็นแบบ สาม มิติด้วยค่ะ ในส่วนของ Nissan Almera ของเรา เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพัน เทอร์โบ หนึ่งร้อย แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แรงบิด เร็วแรง ในส่วนของสีของ Nissan Almera นะคะ จะมีทั้งสีดำ สีเทา หรือสีขาว และนอกจากนี้ยังมีสีพิเศษคือสีขาวหลังคาดำ และสีเทาหลังคาดำอีกด้วยค่ะ รุ่น EL ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รุ่น VL ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ออกรถกับจีจี้ขยี้โปรโมชั่นนะคะ จี้จะให้อะไรบ้าง แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมทั้งชุดแต่งรอบคัน นอกจากนี้เรายังมีรับประกันรถใหม่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะคะ และบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขออนุญาตฝากเบอร์โทร โทรหาจีจี้ได้ตลอดนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 เก้า ห้า สาม หก ศูนย์ เก้า สาม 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 สี่ เก้า หก หนึ่ง เจ็ด จ้า อยากออกรถนิสสันโทรหาจีจี้ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ